สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นข่าวดัง งวดนี้มาแน่ลูกแมวสามสีถูกทิ้งไว้ในห้องเครื่องรถยนต์ เจ้าของบ้านเชื่อมาให้โชค จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ภาพเจ้าของรถยนต์โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ สีดำ หมายเลขทะเบียน 3954 กรุงเทพมหานคร กำลังนำลูกแมวสามสีเพศเมียที่แม่มันมาคลอดทิ้งไว้ภายในห้องเครื่องรถยนต์ และกำลังร้องลั่นออกมาถือไว้พร้อมระบุข้อความว่ากำลังจะออกไปข้างนอกกัน ถอยรถออกมาได้ยินเสียงแมวร้อง หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีผู้ใช้ Facebook เข้ามากดไลค์กดแชร์ แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น งวดนี้แหละครับ แมวสามสีหางตรงเลี้ยงเลยครับ 3954 ต้องมาแล้ว จะมีโชคมีลาภนะคะ น้องนำโชคเฮงๆรวยๆครับผม เป็นต้น ล่าสุดเมื่อวานนี้ 23 กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บ้านเลขที่ 100 หมู่ที่ 2 ตำบลสระประดู่ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ พบนายสุนทรอายุ 60 ปี ผู้โพสต์เฟซบุ๊กดังกล่าว และเป็นเจ้าของรถคันที่เจอแมว เปิดเผยว่าเมื่อประมาณใกล้เที่ยงของวันนี้ ตนและภรรยากำลังจะออกไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารในตัวอำเภอวิเชียรบุรี ขณะที่กำลังจะเดินขึ้นรถนั้นได้ยินเสียงแมวร้อง จึงได้เดินสำรวจรอบๆและใต้ท้องรถ แต่ก็ไม่พบ จึงได้เปิดกระโปรงหน้ารถดู ก็พบว่ามีลูกแมวนอนอยู่ในห้องเครื่อง จึงได้จับขึ้นมาดูพบว่าเป็นลูกแมวสามสีเพศเมีย คาดว่าเพิ่งจะคลอดเพราะสายรกยังติดอยู่ อีกทั้งตาก็ยังไม่ลืม ซึ่งตนก็แปลกใจมากเพราะที่บ้านไม่ได้เลี้ยงแมวเลย อีกทั้งก็ไม่เคยเห็นแมวมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ และก็ไม่รู้ว่ามาคลอดในห้องเครื่อง หรือว่าคาบมาจากที่อื่น เพราะรถคันนี้ตนจอดไม่ได้ขับมาหลายวันแล้ว และที่ผ่านมาก็ไม่ได้ยินเสียงแมวร้องเลย แต่ที่ตนแปลกใจอีกอย่างก็คือ เมื่อคืนฝันว่าจะไปงานแต่งลูกสาวแต่ได้ถอยรถยนต์คันนี้ทับคนเสียชีวิต ก็ยังรู้สึกไม่สบายใจกระทั่งวันนี้ พบว่ามีลูกแมวอยู่ในรถ จึงเชื่อว่าน่าจะมาให้โชคอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่ตนจะไปรับประทานอาหารก็ได้นำลูกแมวใส่ตะกร้า และวางไว้ตรงจุดที่รถจอด เผื่อแม่แมวจะกลับมาคาบลูกไป จากนั้นก็ขับรถไปรับประทานอาหารและได้พูดคุยกันว่า หากลูกแมวยังอยู่ก็จะเลี้ยง เพราะตนและภรรยาไม่ชอบเลี้ยงแมว แต่ถ้าลูกแมวตัวนี้ยังอยู่ก็จะเลี้ยง และเมื่อขับรถกลับมาก็พบว่าลูกแมวตัวดังกล่าวยังคงนอนหลับปุ๋ยอยู่ในตะกร้า จึงตัดสินใจที่จะเลี้ยงไว้ ด้านนางประภาทิพย์อายุ 60 ปี ภรรยาของนายสุนทร เปิดเผยว่าหลังจากลูกๆรู้เรื่องก็ได้ขอร้องให้ตนได้เลี้ยงไว้และตนก็ได้ไปค้นหาเรื่องราวของแมวสามสีในโซเชียล ก็พบว่า 99% จะเป็นแมวเพศเมียและเป็นแมวที่ให้โชคลาภในด้านการเงิน จึงเชื่อว่าแมวตัวดังกล่าวจะมาให้โชคให้ลาภอย่างแน่นอน ขอบคุณที่มาข่าวจากสนุก ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหวยเด่นข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ